ถ้าใครได้มาเที่ยวจังหวัดอยุธยานะครับ เชื่อเหลือเกินครับว่าทุกคนต้องมาที่นี่ เพราะที่นี่คือสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ของชาติไทยอย่างมากครับ หลายๆท่านน่าจะคุ้นชื่อของที่นี่กันเป็นอย่างดี วันนี้เราจะพาไปดูกันครับ ว่าที่นี่มีความเป็นมาอย่างไง วัดใหญ่ชัยมงคล
ไหนครับตื่นเต้นไหมครับ
ตื่นเต้น
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
อยุธยาของเรา
แล้วคุณใส่ชุดอะไรมาครับเนี่ย
นะ
ชุดอะไรของคุณครับเนี่ย
จอมยุทธ
ดำยุทธเหรอ
จอมยุทธมาเดินอยุธยาใช่ไหม โกดูพาสิ
วัดใหญ่ชัยมงคล เป็นวัดที่สร้างขึ้นเมื่อสมัยอยุธยาตอนต้น เป็นสถานที่ที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ชาติไทยเป็นอย่างมากครับ เพราะว่าที่เนี่ยเป็นที่ประดิษฐานของเจดีย์ชัยมงคล ที่สร้างขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองชัยชนะของสมเด็จพระนเรศวร ในการทำศึกยุทธหัตถีกับมังคยอชวา หรือว่ามังสามเกียรติ ในการกู้เอกราชจากกรุงหงสาวดีสำเร็จ นับว่าเป็นสถานที่ที่สำคัญมากๆสำหรับประวัติศาสตร์ชาติไทยเลยครับ
อยู่ตรงส่วนไหนครับเนี่ย
เมืองเก่าเมืองเก่าของเราแต่ก่อน
อ๋อมีเพลงด้วยใช่ไหมอ่ะร้องเพลงสามสี่
เมืองเก่าของเราแต่ก่อน
อยุธยาก่อนดิอยุธยาก่อนดิ
อยุธยาของเราแต่ก่อน
<laughs>
นี่ก็ร้องได้ครึ่งอัน
เออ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 เก่งแล้วไป
เก่งแล้วมา
ก็จะพาท่านผู้ชมไปดูอะไรครับ
พระระเบียง
อ๋อไหนครับ
มีองค์ใหญ่ด้วย มีองค์ใหญ่ด้วยตรงนี้ทำไมถึงไม่ใส่ผ้าไตรอ่ะนิโกะงง
เขาไม่ได้มาถวายไง
เนี่ยพี่เขามีคนมาถวายอย่างเงี้ยเห็นป่ะเนี่ย
นี่ไงพี่ก็มาถวายแล้วเห็นเปล่า
เขามาห่ม
อ่า โอ้โห นี่ก็ว่าพระนี่เขาบูรณะมายัง นี่ก็ว่าพระตรงเนี้ยเขาบูรณะมายัง
องค์เนี้ยน่าจะบูรณะกับองค์เนี้ย
เขาทำไมนะลูก
องค์เนี้ยน่าจะบูรณะไม่สมบูรณ์
ทำไมอะลูก
เพราะว่ามีคราบเก่า
อ๋อเขาบูรณะแล้วใช่ไหม
องค์นี้สมบูรณ์แน่เพราะมีคราบเก่าอยู่
เหรอ
อิฐหล่นเลยอะเก่า
ไหน เนี่ยเหรอ
เนี่ยอิฐหล่นเลย
ของอยุธยาเลยปะเนี่ย ของเก่าจริงๆเลยปะเนี่ย
จริงดิ
เหรอ มันหล่นลงมาได้ไงครับเนี่ย หล่นมาจากไหนครับเนี่ย
เมื่อก่อนน่าจะมีหลังคาเนาะเนี่ย พวกนี้เป็นเสานะเนี่ย
ใช่ครับนี่เป็นเสาเก่าหมดเลย
นี่เป็นเสาเก่าหมดเลย
อ่า
คือเขาก่ออิฐไว้ แล้วก็ทับบุญทับ
อันนี้โกะมาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังหน่อย
มันก็เลยแข็งโป๊กเลย
นิโกะเล่าเล่าให้ท่านผู้ชมฟังหน่อยว่าเจดีย์เนี่ยเขาสร้างขึ้นมาเพื่ออะไรครับ
เพื่อ
ฉลองชัยชนะของใครครับ
ของพระนเรศวร
อ๋อที่ชนะชนะใครครับ
ชนะเอิมพม่า
อ๋อเขาชื่ออะไร
อะไร
มังอะไรนะ
เอิม
มังคยออะไรนะ
มังคยอชวา
อ่า ใช่ไหม แล้วเขาชนะ พระนเรศวรเขาชนะมาแล้วก็กลับมาสร้างเจดีย์ใช่ไหมอ่า เพื่อฉลองชัยชนะใช่ไหมลูก ก็เลยตั้งชื่อที่นี่ว่าเจดีย์ชัยอะไรนะครับ
ใจดีชัยมงคล
อ่า สุดยอด นะครับ
ว่าว่าพระระเบียงองค์เนี้ยบูรณะไหม
อ่า เขาต้องบูรณะหมดเลย
เนี่ยเขาบูรณะ
ใช่เขาบูรณะหมดแหละ นี่นิ้วเรียงแบบนี้ติดกันเนี่ย นิ้วเรียงอย่างนี้ติดกันเนี่ย เป็นพระศิลปะอะไรครับ
อยุธยา
ศิลปะอะไรนะลูก
อยุธยา
อ่า แล้วถ้าเป็นสุโขทัยล่ะ
ก็จะ
จะแหลมแหลมใช่ไหม
แหลมแหลม
อ่า นี่องค์นี้ชัดเลย อยุธยาชัดเลยองค์นี้ เนี่ย องค์เนี้ยศิลปะอยุธยาชัดเลย ใช่
ได้นี่เป็นฐานดอกบัวที่ไหนครับเนี่ย
ขันดอกบัวเก่า
เขาเรียกว่าดอกบัวอะไรลูกแบบเนี้ย
ดอกบัวคว่ำบัวหยาย
อ่า
เหรอ
ใช่ครับ
อ๋อเหรอเลยว่ะ
ไหน องค์ไหนลูก
องค์เนี้ยไม่เอี่ยมไปเลย
สีอะไร
ขาวอ่ะ
อ๋อเขาบูรณะแล้วไงใช่ไหม
ใช่เมื่อก่อนนี้น่าจะเก่าแล้วไม่หรอ
ใช่ใช่น่าจะเก่า
แล้วก็บูรณะ
อ่า เขาเรียกว่าบูรณะอะไรนะลูก
บูรณะปฏิสังขรณ์
อ๋อ นี่นิโกะพระพุทธรูปนี่เขามีใครบ้างครับเนี่ย
มีเยอะเลยอ่ะนี่ก็
มีใครบ้าง
นี่ก็จำชื่อไม่ได้เลย
แล้วเขาเป็นใครครับ
เขาเป็นสาวกของพระพุทธเจ้า ทั้งมารวิชัยทั้งทั้งสมาธิ
อ๋อ อ่า ปางเหรอ
หมดเลย
อ่า
บางวัดก็ไม่มีนะ
อ่าบางวัดก็ไม่มีใช่ไหม
ใช่
อืม
บางวัดก็มีแค่องค์พระพุทธเจ้าเพราะที่เต็ม
อ๋อ เขาเลยไม่สร้างใช่ไหม
ใช่เขาเลย
อืม
สร้าง
เป็นพระสาวกเต็มเลยใช่ไหมครับลูก
เต็มเลยจำชื่อไม่ได้เลย
พระอานนท์หรือเปล่า พระโมคคัลลานะพระสารีบุตรหรือเปล่า ใช่ไหม
ว่า
ใช่เหรอ
เมื่อกี้พระเป็นไงนะลูก
หาย
หายไปเพราะอะไรครับ
โจรถถอด
ขโมยไปใช่ไหมเป็นไปได้
ขโมยไป
เป็นไปได้
ขโมยไป
ใช่ เพราะว่าพระหายบ่อยนะ
ใช่
สมัยก่อนเนี่ย
หอเอนเมืองพิซซ่า
อะไรนะ
หุยเสานี้เอ็นนะลูก
หอเอน
เฮ้ยจริงๆด้วยเอ็นจริงๆด้วยอ่ะ
ใช่ดันไว้เหรอ
อืมดันไว้ อืม
เอาแม่ถ่ายรูปให้
อ่า ดันไว้นะ เสาจะล้ม
เริ่มโตขึ้น
ตรงไหม เริ่มตรงไหม ไม่เหรอ
ใช่นะ
ไปกันต่อ ลุยกันต่อเร็ว ตอนนี้เราเราจะไปไหนกันครับ
ขึ้นข้างบนเจดีย์เฉลิมฉลองพระนเรศวร
เอาไป
ไปถึงแล้ว
ไปลูก นี่ตอนนี้เราอยู่ในไหนครับ
อยู่ในถ้ำ
ถ้ำมาอยู่ในเจดีย์
คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้ คืออะไรคุณพ่อ
เสาเหรอเสาหลักเหรอ
เอาไม่เขียนบอกเลย
ใช่ใช่ของโบราณเสาหลักหรือเปล่า
ไม่รู้สิอาจจะเป็นไปได้ ไป
เสาหลักหรือเปล่า
ตอนนี้เราขึ้นมาตรงไหนครับลูก
ตรงเจดีย์ข้างๆ
ตอนนี้เราอยู่กันที่ข้างๆใช่ไหมลูก
ใช่
นี่ตัวอย่างที่ไม่ดีเห็นเปล่า
คืออะไร
มีคนมาเขียนไว้ด้วยนะเห็นเปล่า ขีดไว้เนี่ย
และ
ขีดเขียน เจดีไว้
เขียนอะไรนะ
เขาห้ามเขียนเขาห้ามเขียนลูก
อืม
อ่าเขาห้ามเขียนเจดีนะ
ทำลายประวัติศาสตร์ไง
ใช่
ทำลายวัตถุโบราณไง
เออ
ก็ดูสิลองขึ้นไปดูเจดีย์
โหสูงมากเลยอ่ะ นี่ขนาดเราขึ้นมาข้างบนแล้วนะเนี่ย
แม่โกอยู่ไหม
อยู่
อ๋ออยู่นี่เหรอ
นี่ นี่
นึกว่าอยู่ข้างบนไปดูไอ้นี่กันดีกว่าพระพุทธไสยาสน์ ไปไหมที่วิหารพระพุทธไสยาสน์สร้างขึ้นสมัยสมเด็จพระนเรศวรมหาราช
นั่น
นั่น
นั่น ไปไหมล่ะพระพุทธไสยาสน์คือพระอะไรครับ
เก่าแก่
เก่าแก่
บอกท่านผู้ชมด้วยพระพุทธไสยาสน์คือพระอะไรครับ
คือพระบางนอน
อ่าโอเคไปดูกัน
แบบไม่เหมือนคนเราเลย
อ่าเป็นนอนตะแคงไง ใช่ไหมโอเค
นี่กูก็นอนนะตะแคงอ่ะ
อ่าไปดูกัน
มีอยู่วันหนึ่งนี้ก่อนนอนตะแคงเป็นพระนอนสายญาติดิ
เหมือนเลยใช่ไหม
เหมือนเลยดิ โอ้
นี่ จากข้างบนมุมนี้สวยมาก ไปครับโลกสวยไหม มุมนี้สวยไหม
ตรงนั้นก็มีเจดีย์อ่ะ
ใช่ที่เราเดินผ่านมาไง
ใช่เดี๋ยวไปดูกัน แม่อุ้มอย่างนี้แม่เจ็บข้อมือ
<laughs> โอ้นี้เป็นวิหารเก่าลูกดูอิฐสิ
โอ้
เก่าแก่มาก
พระอุ้มใหม่ เนี่ยคุณหมอ มอส
ไหน
เนี่ย
อ๋อ
เอาวะ
มีเต่าไหม
นี่ไง
อะไรเต่า หินน่ะเหรอ
อืม ดูดิ
ตามถึงบ้านนะครับ บอกเลยนะครับ เอากลับไปนะตามถึงบ้านนะครับ
สวยอ่ะ
ระบบการขโมยตามถึงบ้านเลยนะครับ
ทำไม
ใครนะกล้า
<laughs> นิโกมาดู
อะไร
นี่ อันนี้แหละ เขาเรียกว่าใบเสมาเนี่ยรูปเนี้ยที่เขาไปทำเหรียญน่ะทำพระเหรียญน่ะเหรียญใบเสมา
อ๋อนี่เหรอเหรียญใบเสมาเนี่ยเหรอ่
ใช เห็นยัง เนี่ยเป็นแบบนี้แหละ นี่ใช้หินทำเลยนะเนี่ย ใบเสมา
ใบเสมา
อืม
แล้วถ้าเกิดเสไปอ่ะ
เสใบไม่มี
ถ้าอย่างใบเสมาเนี่ยของหลวงปู่โต๊ะเนี่ยปีอะไรนะครับ
ปีจัมโบเอ
<laughs> ปีหนึ่งเท่าไหร่นะ
จัมโบเอเป็นคนสร้าง
ไม่ใช่ ปีหนึ่งเลยนะ รู้ไหมบอกท่านผู้ชม ปีหนึ่งเลยนะ
ปีหนึ่งเจ็ด
ปีอะไรนะ
ปีหนึ่งเจ็ด
อ่า
ไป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 
เนี่ย
อะไร
รูป รูปใคร เนี่ยรูปเขาจำลองเหตุการณ์พระนเรศวรทำชนช้างยุทธหัตถีกับมังคยอชวาเนี่ย กับพม่าในแบบนี้แหละ
ไหนมันกายสวายอยู่ไหน
เนี่ยในสงครามเลย เห็นเปล่า
ในมังมังกยอ
ชุดสีชมพู
ในสีชมพู
พระ เห็นบ้ามาดูทางนี้ได้ไหม
กยอ
มังคยออะไรนะ
มังกยอชวาชุดสีชมพูอะนะ
ใช่ใช่ชุดสีชมพูเนี่ย
แล้วคนไหนพระนาเดช
พระนเรศวรชุดสีดำไง ไหนวะ
คนไหนคะเนี่ย
คนเสื้อดำไงครับ
คนนั้นน่ะเหรอ
ใช่คนเสื้อดำที่อยู่บนช้างอ่ะ
ที่อยู่บนช้าง
ใช่
คน
ที่อยู่ตรงหัวช้างอะไร
ใช่ใช่ใช่ คนข้างหลังเป็นคนบังคับเฉยๆ <coughs> เป็นคนส่งอาวุธให้ นะลูก มีอะไรนะ
เป็นมีไพลีพินาศด้วยแต่
อ๋อมีพระไพรีพินาศด้วยเหรอ
ใช่
อยู่ข้างล่างเลยไหมองค์แรกเลยใช่ไหม
แต่องค์แรกเลย
สีทองอะนะ
ใช่สีทองอาจจะใช่ก็ได้
อืมแล้วพระข้างบนนะครับสององค์ใครครับเนี่ย
พระสารีบุตรกับพระโมคคัลลานะ
อ๋อ ทำไมอุ้มแล้วครับเนี่ย
ไม่ไหว
ไม่ไหวแล้วเวะ
โอ้มาครับ
โอ้ยเราลอดซุ้มอะไรเนี่ยคุณมาก
ว้าว
บอกเดินได้ก้าวเดียว
ตอนนี้เราจะไปไหนกันนะครับลูก ไปดูอะไรครับ
ไปดู ไปดู พระพุทธไสยาสน์
อ่า
โอ้ย
เฮ้ยอะไรเฮ้ยตัวอะไรครับเนี่ย
จระเข้
ตัวอะไรนะลูก
จระเข้
จระเข้เหรอ
ใช่ที่ไหนเรา
อะไร
ตัวเงินนะเปล่า
ทำไมอ่ะ
ตัวเงินตัวทอง
ทำไมอ่ะ จระเข้
ไม่ใช่
จระเข้อะไรแลบลิ้น จระเข้อะไรแลบลิ้นได้ขอโทษ
เถียงเหรอ
อันนี้ใครครับลูก
พระนเรศวร
คนไหนครับ
ไปช่าง
มาดูกันมาดูระวังตกระวังตก เดี๋ยวจะมาเช่าพระกันดูซิมีอะไรบ้าง อันนี้อะไรครับ
พระอะไรครับเนี่ย
อะไร
ขุนแผน
ขุนแผน อันนี้อะไรอ่ะ
ขุนแผน
ขุนแผนนี่นางพญาใช่ไหม
นะครับ
มีอะไรบ้างโอ้รูปหล่อพระนเรศวร
มีอะไรอยากได้อะไร
เออ มีฐาน
ฟังเลยครับเนี่ย มีใครด้วยครับเนี่ย อันนี้อะไรครับลูก
คนนี้ใครครับ
พระเวท
ท้าวเวส
เอาเอาพระพิฆเนศ
เราดูพระเก่งแน่เลยตัวแค่นี้
ใช่ครับเป็นเซียนพระครับ
เซียนพระนะเนี่ย
ไปออกซูเปอร์เทนมาด้วยครับ
เหรอ
ครับ
อ๋อจำได้แล้ว จำได้แล้ว
เอาอะไรเปล่า
พระพิฆเนศเหรอ
เอาพิฆเนศเหรอขอคุณย่าเลย มีตังค์เปล่าคุณแม่มีตังค์สดเปล่า
ได้เงินสด
จ่ายคุณป้าเขาแต่ทางนี้ไปทางนี้มาทางนี้ไหนคุณป้าเขาหนึ่งองค์ไป
ขอบคุณนะครับ
ครับนี่ได้อะไรมาครับ
พระพิฆเนศ
เออเป็นไงล่ะยิ้มแป้นเลย อุ้ยนี่ก็คุณยายเขาองค์นึง ขอบคุณสวยๆเลย
นี่หลวงพ่ออะไรครับไหมหลวงพ่ออะไรลูก
รู้ไหมอ่ะ
หลวงพ่ออะไรลูกไม่รู้จัก
ไม่รู้จักครับพระเหรียญเขาไม่ค่อยรู้จักพระเหรียญเท่าไหร่ครับ เป็นเหรียญอะไรเขาเรียกว่าว่าเหรียญอะไรครับรูปแบบเนี้ย
ใบเสมา
ใบเสมา
เมื่อกี้นี่ก็ไปเจอใบเสมายักษ์มาด้วย
หลวงพ่อรวย
อ๋อ
ปาสาธิโกหลวงพ่อรวย
ขอบคุณ เอาให้พรคุณยายเขาด้วยให้พรเขาด้วยเร็ว
อายุวันนาสุขัง
เป็นไงครับลูกคุณยายใจดีไหม
ได้สององค์เลย
คุณยายใจดีไหม
ไม่เก็บไว้ให้ไหม
เฮ้ยคุณยายดูนิโกะในซูเปอร์เทนแล้วก็ให้พระมาอีกองค์หนึ่งหัวเป็นไงอะสุดยอดไหม อ่า
เราเพิ่งบอกมานะ
ไม่ธรรมดาเนี่ย
ซูเปอร์เทนนี่มันดีอย่างนี้นี่เอง
<laughs> เนี่ยวัดเนี่ยเราเห็นไก่เนี่ยวัดเนี่ยเราเห็นไก่เยอะเลยนิโกะรู้ไหมว่าทำไมไก่เยอะ
ไม่รู้
รู้ไหม
ไม่รู้
เพราะว่าพระนเรศวรน่ะเขาชอบไก่ เขาชอบกีฬาตีไก่ชนไก่มากเป็นชีวิตจิตใจ
เขาไม่ได้ชอบต้มข่าไก่หรอก
ไม่ใช่ไม่ได้ชอบต้มข่าเขาชอบไก่ ไก่ชนเขาก็เลยคนก็เลยเอาไก่มาถวายเนี่ยเต็มเลยมีแต่ไก่ทั้งนั้นเลย ถ้ามองไปรอบๆเนี่ยนี่ก็ไก่เนี่ยดูดิ เห็นปะ มีทุกจุด
นี่ก็ไก่ใช่ไหม
ใช่มีทุกจุดเลยไก่อ่ะ
นี่ก็ไก่ใช่ไหม่
ใช เมื่อกี้คุณพ่อไปถามมาเขาบอกว่าอยู่ตรงหลังคาสีเขียวกำลังบูรณะ
บูรณะอีกแล้ว
อืมไม่รู้ว่าจะดูได้เปล่าเดี๋ยวเดินไปดูสิ บูรณะอีกแล้วอดดูอีกแล้วละมั้ง
ไม่เป็นไรดูวัดอื่นต่อก็ได้ เขาบูรณะอยู่ไง
นี่ครับ
ปกติท่านจะนอนอยู่
พระนอนครับ แต่ว่ามาวันนี้เป็นแต่
แม่ก็ว่าทำไมเดินมาไม่เห็นเลยพระนอนองค์มันเริ่มทำไมเราไม่เห็น
หลังคาสีเขียว เขาบูรณะอดดูอีกแล้ว
อืม
อืม
ไม่ต้องเศร้ามีอีกหลายวัด
ไม่เป็นไร
ไม่ต้องห่วง
ไป
ไป
ไม่แน่ใจ
นี่ครับ ดูรูปไปก่อนแล้วกัน
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
บูรณะทำไมนะลูก
ขาหักเหรอ
เขาบอกว่าอะไร ถามว่าอะไรนะ
เขาถามว่าทำไมถึงบูรณะ
อ๋อทำไมอะลูก
ทำไมนะ โยคิดว่าไง
หาหักไหม
ขาหักไม่เป็นไรไม่ต้องเสียใจ เรายังต้องไปดูอีกหลายวัด
ไป
อุ้ยนี่เขามีตอนที่เป็นวัดสมบูรณ์สมบูรณ์ให้ดูด้วยแบบจำลองไปดูสิ ว่าเป็นยังไง
ทำไม
นี่ครับรูปแบบสันนิษฐานโดยศาสตราจารย์เกียรติคุณดรสันติเล็กสุขุม นี่ นี่เขาสันนิษฐานว่าตอนที่ยังเป็นวัดโดยสมบูรณ์เนี่ยยังเป็นแบบนี้นี่ไงเสาที่คุณย่าบอกเนี่ย
ไหน
รอบๆเจดีย์อ่ะเขาเป็นซุ้มประตูเห็นปะเป็นทางเดินหลังคาแหลมๆอย่างนั้น
เห็น เราเราพระระเบียงอ่ะ
อืม ก็อยู่ในนี้ไงพระระเบียงก็อยู่ในในแหลมๆในหลังคา
อืมเหมือนในวัดโพไงก็อยู่ในหลังคา
อ่าเหมือนในวัดโพอ่ะ
ดีกว่าหลังคาเขียวคืออันนี้นะ
ใช่ใช่ใช่คุณแม่ว่าใช่ครับ
อันนี้ที่อยู่ในซุ้มอ่ะ
ครับ
อ่า
คือคือ คือเป็นถ้ำที่เราเข้าไปใช่ไหม
ใช่สิอยู่ใน
ใช่ใช่
เจดีย์ที่เราเข้าไป
เจดีย์อ่ะ ใช
ใช่
่
ตั้งแต่เมื่อกี้
อ่า
อันนี้คือหลังคาเขียวใช่ไหม
ใช่ใช่คุณแม่ว่าใช่
อ่าหลังคาเขียวใช่
พระนอนอยู่อันนี้แหละใช่ ไปเราไปวัดที่สองกันยัง
ไปไปลุยกันต่อ
ไหวไหม
วันที่สอง
ใช่
แต่ว่าคลิปนี้เราจบเท่านี้ก่อนดีกว่าแล้วบอกท่านผู้ชมให้ท่านผู้ชมกดอะไรบ้าง
กดไลค์
อ่ากดอะไรอีก
กด subscribe
กดอะไรอีก
กดกระดิ่ง
อ่าให้กับช่องอะไร ช่องของพวกเรา
N I G O
เออเอาท่าท่าหาย N I N I
N I G O
สำหรับวันนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ย
โอ้ย